ถ้าอยากรักแร้ขาวใสต้อง Q Switch Laser และต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ เลอบัว คลินิก ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 นะ เอให้ 9.5 เพราะว่าหนึ่งเลยเราแต่งตัว คือถ้าเรายกอย่างเงี้ย ถ้ามันดำปุ๊บอะเราจะไม่มั่นใจทันที หนังไก่เอยความดำเอยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราไม่กล้าใส่โชว์ เรื่องรักแร้เป็นอะไรที่แบบสำคัญมาก เพราะมันทำให้เรามั่นใจแล้วก็ใส่เสื้อผ้าได้เต็มที่ไงคะ จนเอได้มาลองเลเซอร์สำหรับเอเลยรู้สึกว่าเลเซอร์มันคือ the best ของเอแล้วอะมันช่วยให้รักแร้เอขาวขึ้นจริง แล้วรู้สึกว่าแบบลืมอย่างอื่นไปเลยทำเลเซอร์อย่างเดียวเลย แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่หลาย ๆ คนกังวลกันแล้วค่ะ เห็นบรรยากาศของเอไหมคะ ที่ชู 2 นิ้วได้แบบนี้ คือมันแปลว่าไม่เจ็บค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องเลเซอร์ว่ามันทำแล้วเนี่ยจะต้องเจ็บ บอกเลยนะคะว่าคุณเข้าใจผิดค่ะ มาปรึกษาที่เลอบัวคลินิก จบทุกปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ